สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกับพี่จิ๊กนะคะ ตอนเช้านะคะ เย้ มาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ ก่อนที่จะไปทำงาน เฮ้ เย้
กินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะ บอกฉันแล้วฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมัน
ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเบิกบานนะคะ เราต้องสร้างพลังให้กับตัวเองนะคะ ปลุกพลังมันขึ้นมา หัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด ในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้น เฮ้ แย่ เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ สวัสดี สวัสดีคนที่เข้ามา เฮ้ ขอเรียกองค์ก่อน มองให้ถึงข้างใน หน้าตาดีแต่ฉันก็มีหัวใจ หัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด ขอเรียกองค์ก่อน เฮ้
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมองเธอนั้นมอง
เพลงเดียว yeah
มองฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอามา
ชะ
อ่ะก็อยากจะดื่มให้ลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงและไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง
ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจ
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ
หัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด ในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้น โปรดอย่าทิ้งขว้างกัน ทำให้หัวใจฉันปีปน เฮ้ yeah เฮ้
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร
เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยาก แพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกไม่มองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
เพลงเดียว เบิกบานก่อน ปลุกพลังตัวเองขึ้นมา
ถึงหน้าตาไม่ดี
แต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้น
โปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีปน
เฮ้ อ่ะ โอเคโอเค แค่นี้ก็ได้เหงื่อนะคะโอเคโอเคอ่ะมาคุยกันนะคะ อุ้ยเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นนะขอโค้ดนะคะ ขอโค้ดนะคะแชร์ตัวเองสักครู่ แชร์ตัวเองเสร็จแล้วนะคะก่อนอื่นเรามาคุยกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะมาเจอกับนะคะโค้ชพี่จิ๊กนะคะอ่ะจะเรียกโค้ชเรียกอะไรก็เรียกนะคะแต่ขอเรียกตัวเองแทนตัวเองว่าพี่จิ๊กแล้วกันนะคะวันนี้นะคะมามอบสิ่งดีๆนะคะว่าการที่เราจะขายของบนโลกออนไลน์เนี้ย ว่าสิ่งที่เราอยากจะเลือกสินค้าบางคนเลือกไม่ถูกนะบางคนเลือกไม่ถูกว่าเอ้ยฉันจะขายอะไรดีเนี่ยฉันอยากจะขายของเหมือนกันนะฉันอยากจะเป็นแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์เหมือนกันนะเอ๊ะแต่ฉันจะเลือกสินค้าตัวไหนดี คุณรู้ไหมคะว่าสินค้าน่ะมันก็มีนะคะมันมีอยู่เยอะแหละตั้งแต่ศีรษะจดเท้านะคะและทุกคนนะคะก็ออกมาขายกันเยอะมากนะคะแต่หลักนะคะที่เรานะคะจะใช้ในการเลือกสินค้านะคะว่าสินค้าตัวไหนน่ะ มันถึงจะดีเราถึงจะขายง่ายขายคล่องก่อนอื่นนะคะคุณต้องสำรวจตัวของคุณเองก่อนว่าคุณนะคะถนัดตัวไหนหรือรักสินค้าตัวไหนคุณเหมาะกับสินค้าตัวไหนนะคะค้นหาตัวเองให้เจอว่า ฉันเนี่ยถนัดกับสินค้าตัวไหนฉันชอบสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษเมื่อคุณนะคะรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณถนัดน่ะมันคือตัวไหนนะคะบางคนอาจจะชอบนะคะครีมนะคะ ทาหน้านะคะทำให้หน้าผิวสวยผิวใสนะคะบางคนอาจจะเลือกนะคะผลิตภัณฑ์นะคะเกี่ยวกับการดูแลระบบข้างในนะคะอาหารเสริมพูดง่ายๆคืออาหารเสริมหรือบางคนอาจจะเลือกนะคะ อาหารเสริมที่มันควบ คุมน้ำหนักอ่ะลดน้ำหนักนะคะใครที่หุ่นดีหุ่นสวยก็อาจจะบอกว่าฉันหุ่นดีหุ่นสวยฉันเอาตัวนี้ดีกว่าหรือบางคนนะคะอาจจะเลือกนะคะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนะคะการดูแลผิวมันก็มีมากมายนะคะเส้นผมอะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่คุณนะคะต้องทำนะคะก็คือค้นหาตัวเองค้นหาตัวเองให้มันเจอก่อนว่าคุณน่ะ เก่งเรื่องไหนถนัดเรื่องไหนชอบสินค้าตัวไหนนะคะและข้อต่อมานะคะก็คือให้คุณสำรวจนะคะว่า ทุกวันนี้นะคะเทรนด์ของโลกอ่ะมันไปในเทรนด์ไหนมันเป็นในทางไหนนะคะบางคนนะคะอาจจะไม่ได้มองถึงเรื่องนี้นะคะแต่คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณนำขายสินค้าที่มันเกี่ยวกับกระแสที่ตอนนี้กำลังมาแรงนะคะ คุณก็ต้องไป search ดูว่าทุกวันนี้คนเขาสนใจเรื่องอะไรคนเขานะคะให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรมากๆคุณก็นำสินค้าเกี่ยวกับนะคะตัวนั้นแหละมาขายนะคะมันจะทำให้คุณขายง่ายขายคล่องขายดีนะคะ แล้วนะคะเวลาที่คุณนะคะรู้แล้วว่าคุณจะขายอะไรนะคะสิ่งที่คุณนะคะต้องทำมากๆเลยนะคะก็คือการที่คุณนะคะต้องออกมาใช้สินค้าตัวนั้นต้องออกมาบอกต่อสินค้าตัวนั้นว่ามันดียังไงมันใช้แล้วมันเป็นยังไงนะคะคุณต้องรู้ว่า เขา ถ้าเวลามีลูกค้ามาถามเวลาที่ลูกค้านะคะ inbox เข้ามาว่าสินค้าตัวนี้มันกลิ่นเป็นยังไงรสชาติมันเป็นยังไงใช้แล้วมันดียังไงคุณต้องสามารถตอบลูกค้าได้ด้วยคุณต้องสามารถบอกลูกค้าได้ว่าสินค้าที่คุณใช้ที่คุณขายน่ะมันเป็นยังไงมันมีกลิ่นยังไงมันดียังไงมันเห็นผลยังไงเขาใช้แล้วเขาจะได้อะไรนะคะสินค้าของคุณต้องแก้ปัญหาให้กับลูกค้าของคุณได้นะคะคุณถึงจะขายของได้ไม่ใช่ว่าคุณสักแต่ว่านำมาขายนำมาขายแต่คุณไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์เลยแต่คุณไม่เคยทดลองใช้เลยว่าสินค้าของคุณมันดียังไง เวลาที่ลูกค้าทักมาคุณก็ตอบไม่ได้ใช่ไหมคุณก็ ไม่รู้จะตอบเขายังไงอ่ะคือให้คำตอบเขาไม่ได้น่ะ การขายจะเกิดขึ้นไหมถ้าคุณยังไม่รู้จักสินค้าของคุณเลยคุณยังไม่มั่นใจในสินค้าของคุณเลยแล้วคนที่เขาจะมาซื้อน่ะเขาจะมั่นใจในสินค้าของคุณได้ยังไงนะคะและ แต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่าอุ้ยฉันอยากเป็นพ่อค้าแม่ค้านะแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเลือกสินค้าตัวไหนดีฉันยังไม่รู้เลยว่าสินค้าตัวไหนที่มันเหมาะกับฉันฉันไม่รู้ว่าฉันชอบอะไรพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะที่อยากจะขายสินค้าก็คงจะเครียดกับเรื่องนี้เพราะว่าบางคนนะพ่อค้าแม่ค้าบางคนนะคือเห็นเขาขายดีเห็นเขาขายแหละก็ซื้อตัวนั้นมานะคะพอซื้อมาแล้วขายไม่ได้พอซื้อมาแล้วสินค้านะคะมันกองมันจมทุน ระบายออกไม่ได้ก็เกิดความเครียดความทุกข์นะคะแต่ถ้าวันนี้คุณนะคะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะคุณนะคะต้องดูนะคะว่าสินค้าที่คุณจะขายน่ะ มันต้องเป็นสินค้านะคะหลักๆคือที่โค้ชจะแนะนำนะคะก็คือคุณต้องรู้ว่าสินค้าตัวนั้นน่ะ คนเขาต้องกินต้องใช้ทุกๆวัน มันต้องเป็นสินค้าที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคุณมันต้อง ใช้แล้วหมดไปแล้วเขาซื้อซ้ำใช้แล้วหมดไปแล้วเขาต้องซื้อซ้ำเนี่ยถ้าเป็นสินค้าแบบนี้คุณสามารถนะคะที่จะขายได้นะคะคุณสามารถนำสินค้าแบบนี้มาขายได้นะคะเช่น ในวันนี้ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่นะคะรู้แล้วว่าอย่างวันทุกวันนี้มันเป็นเทรนของสมุนไพรเนาะเป็นเทรนของสมุนไพรเป็นเทรนของความสวยความงามนะคะ เราก็รู้แหละว่าคนเขาชอบสมุนไพรเอ้ยเราหาอะไรที่เกี่ยวกับสมุนไพรมาขายที่ ช่วงนี้เป็นยุคโควิดใช่ไหมคะคนเขานะคะให้ความสำคัญกับสมุนไพรมากๆบางคนนะคะขายฟ้าทลายโจรขายนะคะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสมุนไพรนี่คะที่ทำให้ที่บำรุงร่างกายกินแล้วนะคะต้านโควิดหรือว่าช่วยนะคะบำรุงได้ร่างกายเนี่ย มันจะขายง่ายตอนนี้ขายง่ายมากๆหรือบางคนนะคะที่ไป search ดูก็ได้ว่าสินค้าเกี่ยวกับสมุนไพรมันมีอะไรนะคะอย่างโค้ชนะคะแชมพูสมุนไพรนะคะเป็นแชมพูที่โค้ชวางใจมากๆนะคะโค้ชนะคะรู้ว่าแชมพูเนี่ยคนเขาใช้นะคะเขาใช้ทุกวันแล้วก็มันหมดไปพอเขาหมดไปแล้วนะคะเขาก็ต้องกลับนะคะต้องซื้อมาใช้อีกนะคะอันนี้คือหลักของโค้ชที่โค้ชนะคะใช้นะคะคือเราเลือกแชมพูที่เป็นแชมพูสมุนไพรเรารู้แล้วว่าเทรนของสมุนไพรมันมาใช่ไหม แต่สิ่งที่โค้ชเลือกนะคะก็คือแชมพูแต่บางคนอาจจะเป็นนะคะ อาหารเสริมนะคะพวกกระชายพวกบำรุงร่างกายมันก็ไม่ผิดมันก็แล้วแต่ความชอบแต่อย่างโค้ชนะคะโค้ชมองว่าแชมพูสมุนไพรนะคะมันขายง่ายมันขายดีเพราะว่าอะไรลองใช้แล้วนะคะเรารู้ว่ามันดีเราสามารถส่งต่อเราสามารถบอกต่อได้แล้วแชมพูสมุนไพรของเรานะคะอย่าง 4YL นะคะที่โค้ชเลือกนะคะมันขายดีมากๆนะคะเพราะว่าอะไรใครที่มีนะคะหนังหัวลอกนะคะรังแคนะคะเป็นเชื้อรานะคะมันสามารถกำจัดได้มันสามารถรักษาให้ได้หรือแม้แต่คนที่เป็นหัวล้านหัวโล้นผมบางผมร่วงเยอะๆและคนที่เป็นผมหงอกก็สามารถใช้แล้วเห็นผลนะคะมันมีรีวิวมากมายทำให้โค้ชมั่นใจว่าแชมพูนะคะที่โค้ชนำมาขายน่ะมันขายง่ายมันขายดีแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่นะคะอยากจะหาสินค้ามาขายให้ตัวเองนะคะถามตัวเองก่อนว่ารักแบบไหนถามตัวเองนะคะว่า ถนัดอะไรแล้วก็หาสินค้าที่มันตามเทรนด์ตามกระแสนะคะถ้าวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งถ้าอยากจะเริ่มนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะถ้าสนใจแชมพูสมุนไพรนะคะไปขายนะคะก็ทักแชทโค้ชมาได้นะคะทักแชทมาได้นะคะโค้ชยินดีแนะนำยินดีแบ่งปันนะคะโอ้วันนี้นะคะ โอ้เวลาก็ มานานแล้วนะคะมานานแล้วมาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่มาย้อนหลังขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณมากๆแล้ววันนี้ไปแล้วนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ